เบื้องหลังความคิดสุดติ่งกับคอสเพลย์ในแบบฉบับงบน้อยต้นทุนต่ำ ไม่มีสตางค์แต่มีคลังสมองกำลังเป็นที่นิยมในโซเชียลมีเดียอยู่ในขณะนี้ มีคนติดตามเพจของพวกเขามากกว่าแสนคน สามารถเรียกเสียงฮาดังไกลไปถึงต่างประเทศ พูดคุยกับคุณอนุชาแสงชาติ เจ้าของเพจ Low Cost Cosplay
แน่นอนที่สุดว่าหนึ่งในนั้นนะ Djjmam ก็ไปกดไลค์ในแฟนเพจด้วยเหมือนกันสำหรับ
ค่ะ
low cost cosplay นะฮะ cost ต้นทุนต่ำไม่มีสตางค์แต่มีคลังสมองนะฮะน้องอนุชาเจ้าของเพจอยู่ตรงนี้แล้ว
เออ
สวัสดีน้องอนุชา
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทางบ้านด้วยครับ
เออแต่งเป็นอะไรเออ
กินยามาหรือยังวันนี้
ก็นิดหน่อยครับกิน
นี่แต่งเป็นอะไรโนบิตะป่ะเนี่ย
ครับผม
เออเออ
เห็นไหมเราดูออกนะว่าเป็นโนบิตะ
ใช่ไหมแล้วมีชิซุกะยังฮะนี่นะคะคนนี้ชิซุกะ
เดี๋ยวอาบน้ำให้ดูเลย ชิซุกะอาบน้ำ
เออเขายิ่งเบลออย่าหม่องกันอยู่นะชิซุกะเออ
เดี๋ยวก่อนนะที่ไปที่มาของเพจเนี้ยเล่าให้ฟังนิดนึงว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเห็นตอนนี้บอกว่าในโลกโซเชียลดังมากไม่
ครับผม
อืม
ได้ดังแต่เมืองไทยนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ครับผม
เมืองนอกเนี่ยเอารูปไปแชร์กันแล้วอ่ะ
โอ้
ทำไมมันมายังไงน้องชอบส่วนตัวหรือไง
คือผมเป็นคนไม่ชอบแต่งคอสเพลย์เลยครับแต่ว่า
อืม
เป็นคนขี้เหงาครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็วันนั้น
ทำไมไม่บอกพี่
ก็ไม่ใช่ครับ
เหงาทำไมไม่บอก
เจ๊ได้ไม่คลายเหงาเออยังไง
คือวันนั้นเห็น คือทำงานอยู่ในบ้านพักคนชราเนาะ
ค่ะ
และเห็นผ้าเช็ดตัวมันหลายผืนครับ
อืม
ผมเป็นคนชอบจินตนาการไปนู่นไปนี่ไปนั่น เห็นเป็นหลายสีก็เลยนึกถึงเป็นตัวการ์ตูนนะครับ ว่าเอ้ยถ้าเอามารวมกันอย่างนี้มันน่าจะเป็นตัวนี้ได้นะอะไรอย่างนี้
เออ
ไอ้วันนั้นก็เลยจะไปอาบน้ำแล้วพอดีผมยกดัมเบลอยู่
ค่ะ
กล้ามมันขึ้นพอดี
อืม
โอ้โห
ผมก็เลย
อืม
healthy ด้วยนะจ๊ะ
เออเออ
หยิบผ้าขนหนูสีแดงมาคลุมตรงคอแล้วก็เบ่งกล้ามขึ้นมาอย่างนี้ครับ
ค่ะ นี่
เป็นซูเปอร์แมน
แล้วก็ถ่ายรูป
ค่ะ
แล้วพิมพ์โพสต์ใน Facebook ว่าข้าคือลีโอไนดัส
เออจากเรื่องอะไรนะ
แล้วมันก็เหมือน
เรื่องอะไรต่อป่ะ
300ครับ
อ๋อ 300อ๋อ
อ๋อ
ครับผมแล้วเพื่อนบอกว่าเอ้ยใช่เลยแม่งเหมือนมากเลยอ่ะครับผม เขาก็เลยแชร์กัน
อืม
แต่หลังๆมาคนเขาก็ยุให้แต่งตัวอื่นบ้าง ผมก็บ้า ยุตาม
ค่ะ
บ้ายุ
ครับผมก็เลยทำแต่งมาเรื่อยๆจนเพื่อนเอาไปสร้างเพจนะครับ
เออ ค่ะ
คืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าการแต่งคอสเพลย์ในแต่ละครั้งเนี่ยคุณผู้ชมเสื้อผ้าหน้าผมชุดเนี่ยคือเราเป็นคนเล่นพวกโมเดลเรารู้เลยว่า
แพง ค่ะอืม
หัวคอสเพลย์เฉพาะหัวอย่างเดียวไม่รวมเสื้อนี่ก็หลายหมื่นบาทแล้วนะ
ค่ะ ใช่ใช่นะคะ
เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นความสนุกก่อน
ครับผม
พอไปมีเพจปุ๊บคนเห็นไปกดไลค์ตาม
ครับผม
ตอนนี้แฟนเพจเท่าไหร่ละ
ค่าจะไม่ผิด104,000 นะครับ
โอ้
ครับผม
นี่พอๆกับไอ้น้องเหมียวเมื่อวานเลยนะ
เหมือนพอกับน้องแมวเมื่อวานเออแมวจอนนี่นะ
โอ้
ครับ
นะคะ
ซื้อไลค์ป่ะเนี่ย
ผมไม่ซื้อครับ
ฮะ
มีแบบไลค์จากใจจริงเท่านั้น
นี
นี่
นะครับผม
ไม่จำเป็นต้องซื้อของจริงแต่ว่าความพิเศษก็คือคอสเพลย์อย่างที่เจ๊บอกปกติเขาเป็นหมื่นแพงมากบางคนเป็นแสนแต่นี่เท่าไหร่คะทั้งตัวถึง199ไหมคะ
่
ไม่ถึงครับ
โอ้เจ๊ดูเข็มขัดเขาสิ Hermès นะ
แต่เราชอบเป็นโนบิตะเอื้ออาทรมาก
Hermès โอ้ดู Hermès ค่ะรุ่นใหม่เลิศมากเลย
มัน ที่ผมใส่นี่คือมันสื่อถึงความเป็นไทยเลยครับ
ค่ะ
culture อะไรเงี้ย
ไม่ใช่แล้วมั่วแล้วเนี่ยมั่วแล้ว อย่ามาสื่อถึงความเป็นไทยความเป็นไทยก็ต้องใช้ไอ้นี่ก้านกล้วยเธออย่ามาใช้เชือกฟางมา
โอ้ทำไมไม่ไปแบบซื้อเข็มขัด
คือ
เถียงฉัน
คนไทยอ่ะคุ้นเคยกับเชือกฟางครับเวลา
ค่ะ
จะห่อสมมติบ้านนอกจะเข้ากรุงเทพเนี่ยครับก็เอาเชือกฟางห่อ
อืม ค่ะ
พวกนมพวกแหนมอะไรเงี้ย
แล้วนี่คือฟองน้ำล้างจานนะคุณผู้ชมซูมเข้ามานะฮะ
ครับผม อันนี้คือมันเป็นอัตลักษณ์ของโนบิตะครับว่า
อัปลักษณ์เหรอฮะ
มันไม่ใช่อัปลักษณ์ครับคือ
อัตลักษณ์
เออ
ครับผม
ต
โนบิตะเนี่ยแกจะมีเสื้อสีเหลืองแล้วจะมีคอปกสีขาวตรงนี้
น
จริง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 
ค่ะ
คือเสื้อผมไม่มีคอปกผมก็เอานี่มาทำเป็นคอปก
ก็เลยเอาอันนี้เลย
ครับผม
ที่ล้างจาน
ครับผมก็ดูไกลๆก็ใช่เลย
แต่ดูเป็นโนบิตะจริงๆดูเป็นโนบิตะอันนี้
เออ
พังพัง
แว่นนี่เป็นขดลวดนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นหนังกระติก
ครับ
แว่นน้องพังเลยเจ๊
ที่ผมเพิ่งประดิษฐ์มาเนี่ยโอ้
อ๋อโถ่เดี๋ยวพังแย่เลยนะ
แล้วมีแบบว่าเมื่อเช้าบอกว่าพี่ช่างแต่งหน้าช่วยผมหน่อยช่วยระบายวงด้านในให้เป็นสีขาวนิดนึง
ก็นั่งแต่งหน้าอยู่พี่ก็งงว่าเอ๊ะทำไมเขาแต่งหน้าก็เอาแป้งลงแต่ในขอบตาทำไมเขาไม่ลงทั้งหน้าอะไรอย่างงี้
เออ ค่ะ
ครับผมก็คือถ้าดูจากภาพ
เออ
original โนบิตะ เวลาใส่แว่นอะโนบิตะจะตรงนี้จะเป็นสีขาวหมดเลยแต่เวลาถอดแว่นคือตามันจะหายไปเลยจะเป็นเลข3
ค่ะ อืม
ตอนนี้แต่งไปแล้วทั้งหมดเนี่ย กี่ตัวละกี่ตัว character กี่ตัวการ์ตูน
ไม่ได้นับนะครับแต่ว่า
เกิน100ไหม
น่าจะถึงนะครับเกินแล้วครับ
อืม
คนเดียวป่ะ
สำหรับผมคนเดียวนะครับก็น่าจะเกือบถึงแล้วครับ
ค่ะ อืม
ถ้ารวมทั้งหมดก็หลายครับ
ค่ะ
รวมทั้งหมดนี่หมายความว่าเรามีเพื่อนๆที่มาช่วยกันแต่งอยู่ในแฟนเพจของเรา
ใช่ครับจะมีคนมาร่วม อยากแต่งเหมือนเราแล้วเราก็กดแชร์จากในเพจนะครับก็
ค่ะ มีแนวร่วมกี่คนคะ
โอ้ แนวร่วมที่แบบแต่งกับผมจริงๆก็มีน้องผู้หญิง2 คนจะฮามากเลยครับผม
ค่ะ อืม ก็คือเป็นแนวเอื้ออาทรนี้เหมือนกัน
ครับ
อุ้ยนี่ดูตัวนี้
อ๋อ เออเลิศ
วูมันเป็นวูลินภาคการ์ตูนใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเป็นมูฟลีในจินตนาการผม
ไม่
อ๋อแบบ
<laughs> คิตตี้เหรอ
มันเป็นในการ์ตูน
original ใช่ครับ
นี่มาจับไหล่ฉันอีกนะ
โอ้พี่
จับกล้ามจับกล้าม
มาจับคนสวยได้ยังไงเดี๋ยวต้องจับพี่ไปแต่งอย่างนี้บ้างนะ
เออเอออย่าง Djjmam นี้แต่งเป็นอะไรถึงจะเหมาะดีคะ
นี่ไงขึ้นอย่างนี้ไงเหมาะเลย
นี่
จิ๋ว
อำแดงอำแดง
โอ้นี่ Fantastic Four
อืม โอ้
อันนี้จะเป็นของบราซิลครับ
ค่ะ
อ๋อหมายความว่าตอนนี้เนี่ยนอกเหนือจากที่เป็นคนไทยแล้วลุกขึ้นมาแต่งตัวแบบเป็นคอสเพลย์ ต้นทุนต่ำแล้วเนี่ยนะฮะยังมีต่างชาติมาทำแบบนี้ด้วย
ครับผม นะครับก็คือตอนนี้จะมีประเทศฟิลิปปินส์ที่คลั่งผมมากเลย
ค่ะ
อ๋อเหรอ
คือแบบเอาผมเป็นศาสดาเลยครับ
นี่ เฮ้ย
จนแบบเขาไปสร้างเพจแยกครับเป็น
อ๋อ
Holocaust Cosplay PH
เหรอ
PH ก็คือฟิลิปปินส์
เป็นศาสดาเลยเหรอเป็นโยดาดีกว่าไหมฉันว่า
โอ้โอ้โอ้
ไม่คือเขาทึ่งในครีเอทีฟผมครับแต่คือไม่อยากชมตัวเองนะครับแบบเห็นเขา
อืมอืม เออเออเออ
เนี่ย
ว่าทีม
ชมมาแล้ว
พูดมาทั้งหมด
ไม่ดี
ชมเหอะพูด
เนี่ยชมหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ
ต่อไปเออ
เขาเรียกชม
ครับผม
เฮ้ยแต่ว่าคืออย่างนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกอารมณ์ดีได้นะ
ใช่ใช่ create อ่ะ
ครับผม
แต่ในขณะเดียวกันคนอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยน้องไม่สบายเปล่าน้องเพี้ยนเปล่าอะไรเงี้ย
เออ
ปัญญาอ่อน
เคยมีคนไหมเคยมี
มีไหมมีไหม
ก็มีอะครับก็
คนบอกอย่างเงี้ย
ผมก็แบบ บางทีก็น้อยใจนะแต่แบบเฮ้ยเราอุตส่าห์ทำอ่ะน่าจะฮาๆกันน่าจะ
อืมอืม
get กันเนี่ย
อืมอืม
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ใน Facebook มันเป็นแบบต้องถอยเขาว่าครับ
คือยังไงฮะ
อ๋ออ๋อ
ก็คือเม้นด่าไว้ก่อน
อ๋อถอย
อ๋อถอย
เพราะว่าต้องดูว่าตัวเราอ่ะนำเสนอสิ่งอะไรเรา
อืม
พวกเรียนไง
อืมอืม
ก็เรานำเสนอความเกรียนออกไปเ
อื
เออ
ขาก็ต้องเกรียนกลับ
มอืม อืม
แต่แปลกเวลามันไปต่างประเทศทำไมมันไป Thailand Only กัน
เออเออเออ
อ๋อ
ครับผมแต่ก็ ไม่ได้หมายอะไรครับก็คือ
อืม
เราทำเพื่อตัวเองแล้วคนอื่น happy เราก็รู้สึกดีเหมือนกัน
ใช่แคร์คนที่เขาชื่นชอบ
อืม
ใช่ครับแค่นี้ดีกว่า
happy พอ
อืมเดี๋ยวถามนิดนึงน้องชาเนี่ยหรือน้องอนุชาตอนนี้อายุเท่าไหร่
นะคะ
24ครับ
24ยังเรียนหนังสือทำงาน
อืม
ทำงานครับ
ตอนนี้ทำงานอะไรฮะ
ค่ะ
อยู่บ้านพักคนชราครับ
อุ๊ยเลิศมากเลยอ่ะทำหน้าที่อะไรบ้าง
อ๋อคือดูแลท่านผู้ใหญ่เหรอ
ครับผมก็ดูแล ผู้สูงอายุครับ
อืม
ค่ะ
แค่เขาแบบ
อืม
ลูกหลานเขาไม่มีเวลาดูเขาต้องมาฝากไว้
อ๋อ
อืม
ครับผมเราก็
อันนี้ถือว่าเป็นงานประจำที่เป็นงาน charity การกุศล
ใช่ครับ งานประจำครับไม่ใช่อาสาครับ
อ๋อเป็นงานประจำคือมีเงินเดือน
ค่ะประจำเลยโอ้โอ้
ครับผม
อ๋อแต่ว่าทำหน้าที่หลักก็คือการดูแลผู้สูงอายุ
โอ้สุดยอดเลย
ใช่ครับ ก็
อืมอืม
นะ
คือครับผม
อืม
ป้อนข้าวอาบน้ำ
โอ้
เช็ดถูพื้นเหมือนอยู่บ้านนะครับ
แล้วเคยแต่งอย่างนี้ไปให้ผู้เฒ่าผู้แก่ดูไหมคะ
อืมอืม เขาตกใจไหม
เคยแต่งครับเดี๋ยวเขาไม่สนใจเขาแบบมองผ่านไปครับ
<laughs>
มัน
ไม่แต่พี่ว่าดีนะทำให้ท่านมีความสุขนะบางทีเราก็สร้างมันเหมือนเป็น
อืม
คือ
comedy อ่ะเหมือนเดี่ยวเดี่ยวไมโครโฟนอะไรอย่างนี้เราก็
อย่างเงี้ย
ใช
ทำได้นี่
ครับผม่ก็คือแบบบางท่านเป็นอัลไซเมอร์ครับแบบก็จะไม่ค่อยรับรู้สิ่งที่เห็นจากตาครับเขาจะมโนในความ
ค่ะ
อ๋อ
คิด
อืม
เราก็พยายามเข้าไปในความคิดของเขาให้ได้อะไรเงี้ย
อืมอืมอืมเห็นไหม
อืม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 
ครับผม
เบื้องหน้าเขาอาจจะดูติงตองนะแต่เบื้องหลังเขามีสาระมากเลยนะ
จริงๆไม่แล้วกำลังจะบอกว่าทุกอย่างมันมีต้นทุนต่อให้เป็น cost เขาเรียกว่าเป็น
เออเออ อืม
low cost ต้นทุนต่ำก็ตามเนี่ย
ค่ะ
ครับผม
แล้วพวกนี้เราเอามาจากไหนอะมีสปอนเซอร์ไหมมีคนมาช่วยเราไหม
ก็ไม่มีครับแต่ทุกครั้งที่ผมคอนี่ก็จะทาแป้งครับก็มีลูกเพจยุให้ผมไปขอสปอนเซอร์จากแป้งแคร์
เออเออไอเดียดีมาก
สปอนเซอร์ทั้งหลายแหละถ้าชมรายการของเราอยู่มาสนับสนุนได้นะฮะ
ใช่ค่ะหลายชุดมากที่ต้องใช้แป้งเมื่อกี้ดูรูปอยู่นะคะ
ครับ ครับก็คือ แป้งนี่คือมุกหลักๆเลยครับไม่รู้จะทำอะไรก็ทาไว้ก่อน
นี่พี่แนะนำติดต่อพี่จิ๊กนวรัตน์สิพี่จิ๊กนวรัตน์เขารับบริจาคแป้งหมดอายุ
เออ
เหรอ
เอาไปแต่งหน้า
แต่งหน้าศพไม่ใช่เหรอเจ๊ ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่เจอพี่จิ๊กพี่บอกให้
ครับ
ไม่แต่ดีนะจริงๆพี่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วมีน้องๆที่เด็กกว่าเราแล้วเข้ามาเห็นแล้วเขาน้องๆเขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็ชอบเลยครับ
อืม
แบบพี่คือ my idol ของหนูอะไรเงี้ย
นี
เอ่อ
อืม
มันก็เราก็รู้สึกดีนะแต่บางทีว่า เราก็อยากรู้กันว่าในไอดอลความคิดของเขาเรา คืออะไรเราก็เลยพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเราไม่ใช่คนดี
อืม อืม
มาก่อน
อืม
พอเขาเห็นเราเป็นไอดอลเราก็ งั้นเราเอาโอกาสนี้เป็นต้นแบบที่ดีของเด็กๆแล้วกัน
อื ม
นี่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
เลิศมากเออ
ครับผม
คือน้องก็เป็นเด็กที่มีความซนอยู่แล้วแต่ในขณะเดียวกันพอลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อสังคมปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะมีบางอย่างที่คอยบอกน้องเองว่าต่อไปนี้เราทำอะไรเราต้องนึกถึงเด็กแล้วเยาวชนอีกมากมายที่ติดตามเราอยู่
ค่ะ อืม เออ อืม นะคะ
ครับ
คิดว่าจะต่อยอดเรื่องของแฟนเพจหรือการแต่งคอสเพลย์แบบนี้ยังไงบ้างฮะ
ก็คือตอนที่ผมทำเพจผมก็แค่ซนๆนะครับแต่ตอนนี้ผมคิดไว้ว่าอย่างน้อยผมทำเพจ ให้คนมาแบบร่วมแต่งแบบ มาแต่งคล้ายๆผมเนี่ยอย่างน้อยก็จะเพิ่มครีเอทีฟในเมืองไทยมากขึ้น
อืม
คนก็จะสร้างสรรค์มากขึ้น ก็จะเป็น กระแสของคนไทยเพราะมันเกิดจากไทยครับผมเป็นคนคิด
ค่ะ อืม
อ่ะพี่ถามแทนคนอื่นสมมุติว่าวันเนี้ยเรายังไม่มีสปอนเซอร์แต่เกิดมีสปอนเซอร์ขึ้นมาปุ๊บเงินมาชุดแต่งตัวเปลี่ยนเราจะกลายเป็นคอสเพลย์แบบอู้ฟู่เปล่า
ครับผม ครับ
เออ
ไม่ครับ ก็คือที่จริงตอนนี้ก็มาเยอะนะผมเลยเสพเต็ม
คือมาไกลแล้วว่างั้น
ครับผม
มาไกลแล้วว่างั้น
ฮะก็คือ ผมชอบสไตล์ผมครับผมไม่อยากเปลี่ยนตัวเอง
อืม
ถ้าเปลี่ยนแล้วมัน ไม่มีความสุขก็อย่าเปลี่ยนดีกว่าเราบางทีการที่เราพอใจกับบางสิ่งเราก็หยุดแค่ตรงนั้นก็ได้ มันมีวิธีการต่อยอดแบบ
โหน้องฉลาด
หลายแบบโดยที่ไม่ต้องใช้เงินนะครับ
โอ้เด็กคนนี้ลึกมากเลยนะนะคะ
จริงจริงจริงเห็นอย่างนี้
ครับ
โอ
เนี่ยเป็นไป้ได้นะพอเขาทำกิจกรรมดีๆปุ๊บมันซึมซับไง
อืม ค่ะ
พี่ว่าอย่างน้อยที่สุดมันมาจากเขาเรียก mindset
อืมอืม
คือเป็นสารตั้งต้นของหัวใจว่า
ค่ะ
ถ้าเราอยากทำเพราะว่าเรามีความสุขยังไงเดี๋ยวสิ่งที่มันสื่อออกมามันก็มีความสุขเองมีอะไรอยากฝากคุณผู้ชมไหม
อืม อืม
ก็อยากฝากให้ติดตาม ใครที่สนใจนะครับแบบ ไอเดียดีๆการแต่งตัวแบบติงต้องอะไรแบบผมเนี่ยครับ <laughs> ก็เข้าไปดูได้ที่ low cost cosplay นะครับสะกด LOWCOSTCOSPLAY นะครับ ครับผมแล้วก็ เนี่ยครับ
นี่ทำอะไรอยู่
นี่ทำอะไรคะ
อันนี้ผมทำคลิป มุกควายครับเขาเรียกว่า
คือยังไงอ่ะ
ผมบอกว่าเปล่าครับ
ด่าพี่เหรอ อ๋อ
ผมจะเอาโฟมล้างหน้าครับ
อ๋อ มันเลิศอ่ะก็เลยเอาโฟมมาล้างหน้าจริงๆเอออุ้ยตายละ
อันนี้ลำโพงครับ
ทำไมลำโพง
ก็
ลำยอง
ผมงงไงครับว่าลำโพงเอาไว้ทำอะไรอ๋อผมเอาไว้ลำนี่เองครับ
อ๋ออ๋อ โอ้ตายละ เออเออ
เอานะเอาแล้วก็เป็นสีสันใน
เออเออ อันนี้อะไร
ครับ
บรรยากาศที่
เนาะอันนี้ตามหาช้างหรือเปล่ากาพนมอ๋อ
ใช่ครับ ครับผม
เออเออ
เข้าไปติดตามได้นะฮะขึ้นให้ที่หน้าจอนี้เลยสำหรับแฟนเพจของน้องอนุชา
ค่ะ
ครับผมของครับ
นะอย่างน้อยที่สุดพี่ว่า สร้างความสุขอะจบละแค่นี้เองไม่ต้องไปคิดอะไรมากพวกเกรียนๆก็ปล่อยเข้าไปเรารู้ว่าเราทำอะไรพอ
อืมอืม ค่ะ
จ้ะ
นะคะ
เนาะ
อืม
ของครับพี่
โอเคขอบคุณมากโอ้โหน้ำตาจะไหลเลย
เออ เนาะชื่นชมอ่ะนะคะ
โอ้โนบิตะเอ้ย
โนบิตะเป็นคนอ่อนแอครับแต่ก็สู้
คนเก่งคนดังไง นี่ จุดเด่นของโนบิตะนะคะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะน้องชาอนุชานะคะขอบคุณคร
ขอบคุณมากคร
ครับ
ั
ั
บ
บ
เอาละค่ะ